เป็นอะไรครับเนี่ย
หลวงพ่อเรียน
หลวงพ่อเรียนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาศาลานะคะ จังหวัดสุรินทร์วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อเอียนที่ครบรอบ 73 ปีนะคะ
จอดไว้นี่ก่อนก็ได้
พี่จะรบกวนด้วยได้ไหมพี่ขอ เดี๋ยวรบกวน
ขอรบกวนนิดนึงนะคะ
มาต่อมาถ่ายรูปก่อนก็ได้ต่อ
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะคะเนื่องจากวันนี้เป็นวันครบรอบ 73 ของ หลวงพ่อเยียดเรานะคะที่วัดเขาศาลาค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์ด้วยนะคะ ทุกสติกเกอร์ที่ส่งเข้ามาในช่องนี้จะน้อมถวายให้หลวงพ่อเยือนทั้งหมดนะคะ ไม่ทราบ
ก็เดี๋ยวสักครู่เราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ จะมีหลวงพ่อเยื้อนจะไปตักบาตรที่บนโบสถ์นะคะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะขอปิดไลฟ์กันตรงนี้เลยนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ